ว่าไงไปรุ่นปวดหลัง
เอาไปดิมึงมึงละครไปไหนว่าไงไม่รู้
<laughs> ไอ้เหี้ยกูก็กัดตั้งใจด้วยนะตั้งใจแซวมาเสียงโทนนี้ด้วยนะ
อะไร
ไงรอดยังไง
เพิ่งเดินได้มาสองวันสองวันสองวัน
เนี่ยวันนั้นนึกว่ามันจะตาย
อาทิตย์หนึ่งแล้วโอ้โหแม่งวันนี้แพร่มมาคุยเรื่องภัยเขาเรียกว่าจะ
ภัยใกล้ตัว
โรคภัยใกล้ตัวโรคภัยใกล้ตัวกับกับคนยุคนี้ในการทำงานสมัยเนี้ยที่
เออ อ่า
หลายคน work from home อยู่กับที่นานๆ
ใช่โดยเฉพาะอย่างมึงเนี่ยบางทีนี่อยู่บนเก้าอี้นี่สิบชั่วโมงเลยมั้ง
ก็เป็นไปได้ช่วงถ้าถ้ามีโฟกัสสมาธิในการทำเพลงอยู่เนี่ย
อืมอืม
ก็ ทั้งวัน
อืม
ทั้งวันว่ามันมันต้องใช้ความคิดต่อเนื่องในการ
อ่า
produce ทำเพลงอะไรเงี้ยมันคิดต่อเนื่องและสิ่งที่ตามมาคืออาทิตย์ที่แล้วมันน่าจะเป็นการสะสมจากการนั่งนั่งท่าเดิมนานๆอ่ะ
ใช่
มันมันเหมือนเส้นสลักเพชรเส้นอะไรมันยึดมันมันเขาเรียกอะไรเส้นจมใช่ไหม
อืม ใช่
เส้นจมแล้วแล้วน่าจะก้มผิดท่า
อืม
ปวดหลังแบบเดินไม่ได้
อืม
ตอนตอนแรกมันพอได้อยู่มันยังพออ่ะเราเราเท้าไปอาทิตย์ที่แล้วพอดีเป๊ะเลยกับวันถ่ายวันเนี้ยคือคือมีเล่นดนตรีตอนทุ่มหนึ่งก็ตื่นมาตอนเที่ยงก็จะมาเก็บบ้านนั่นแหละแล้วไม่รู้คงก้มผิด
อ่า อืม
ผิดท่าหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
มันก็แป๊บมาแล้วมันก็ค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนห้าโมงเย็นเรารู้สึกว่าต้องไปทำงาน
อ่า อ่า
ก็เลยกินยาคลายเส้นก็ก็นึกว่าจะไหวก็เลยขับไปถึงที่ทำงานละข้ามจอดรถแล้วข้ามไปเซเว่นซื้อยาแก้ปวดก็คือแบบกะว่ากินคลายเส้นแล้วกินแก้ปวดไปหน่อยมันก็คงแบบให้เรารอดไปก่อนหนึ่งวัน
อ่า อ่า อืม อ่า
สรุปตอนแรกก็เดินไปทีละครึ่งก้าวครึ่งก้าวมันปวดปวดมากแต่ว่าต้องพยายามไปถึงแล้วต้องทำงานเนี่ยมันหาคนแทนไม่ทัน
อ่า อืม
พอไปถึงข้างในก็ก็ก็เดินไปแค่ได้ตรงยาเพราะยาอยู่ใกล้ๆแคชเชียร์ใช่ไหม
อ่า
แล้วเราต้องกินข้าวก่อนก็เลยต้องขอเขาเบอร์เกอร์เพราะเดินไม่ไหวแล้วตอนนั้นแล้วจังหวะเดินกลับมาเดินกลับมาเดินทีละครึ่งก้าวนะครึ่งก้าวหยุดครึ่งก้าวหยุด
อ่า อืม
ยังไม่ถึงรถดีร่วงลงกลางถนนเลยมันมันมันเคลื่อนไม่ได้เลยมันปวดแบบอุ้ยมันปวดทรมานมากแล้วก็แบบคนมาช่วยอุ้มก็ไม่ได้นะเพราะมันผิดท่าเหมือน
อ่า อ่า อ่ากลัวแบบกระดงกระดูกอะไรเงี้ยนะ
ไม่ใช่กระดูกคือคือคือถ้าโดนตัวกูอ่ะมันจะเจ็บมากเลยคือคือขอค้างท่าอย่างนี้ไว้ก่อน
อืม อ่า
ถ้าถ้าบิดปุ๊บมันจะยิ่งแบบทรมานหนักกว่าเดิมเหมือนเส้นมัน
อืม อ่า
มันตอนนั้นก็แบบโหเป็นไรวะตกใจก็นอนอยู่กลางถนนพักนึง
อืม
แล้วก็คนนั้นต้องเอากลวยอะไรมาล้อมรอบกูเพื่อให้รถมัน ผ่านไปคนมันต้องยืนมุงอะ
ถึงขั้นเอากลวยมาล้อมเลยเหรอเออไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อยู่แค่ตอนไปรับที่โรงพยาบาลพอดี
ล้อมก็ก็ ก็นอนกองกลางถนนเลยคือมันมันแล้วแล้วเขาบอกน้องไหวป่ะบอกไม่ไหวพี่อย่าเพิ่งจับตัวผมก็ต้องบอกเขาอย่างนี้เลยเพราะมันมันจับตัวไม่ได้เลย
อ่า อืม อืม
พอล้มไปแล้วก็นั่นแหละต้องด่วนเลยเรียกให้ให้เก่งมาให้มึงมาก็ไปส่งกูโรงพยาบาล
อืม อ่า
มันสืบเนื่องมาจากการนั่งทำงานนานๆ
ใช่
เนี่ยเป็นปีๆแล้วก็เนี่ยมันอยู่ๆมันมันกล้ามเนื้อหลังเราไม่แข็งแรงอ่ะ
อืม
เออทีนี้ไปไปไปถึงโรงพยาบาลแล้วมันด้วยความไปถึงค่ำแล้วมันก็ไม่ได้ตรวจรายละเอียดหมอเขาเรียกหมออะไรหมออายุรกรรม
อืม อืม อ่าหมอหมอทั่วไปอ่ะเออ
หมอทั่วไป เขาก็มาดูประเมินประเมิน ประเมินก็แบบเออหรืออาจจะเป็นกระดูกทับเส้นหรือเปล่า
อ่า
โอ้โหพอกระดูกทับเส้นนี้ เรื่องใหญ่มาก
ใช่
เรื่องใหญ่แล้วแบบโหเราเกิดตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยมันมันน่ากลัวเพราะแต่เราเราก็ตอนนั้นจิตตกแล้ว
อืม อืม
พอนอนไปสักพักเขามาตรวจใช่ไหมอ๋อ
อืม
อาจจะเป็นกระดูกทับเส้นพรุ่งนี้ให้มา หาหมอกระดูกโดยตรงเลยแล้วกัน
อืม
ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลุก ไปรับยาแล้วกินเอายารับยาไปก่อนวันนี้
อืม
เนี่ย การพยาบาลบ้านเราเนี่ยมัน
อืม
คือคือเข้าไปแล้วก็ให้แค่พารากูอะ
อ่า เอาพารามันก็ยาที่ safe ที่สุดไง
เออแต่ไม่มันมันก็ มันก็พูดไม่ออกอะนะเพราะตอนนั้นเราก็ทรมานมาก
อืม ใช่
คือคือในอีกในอีกมุมหนึ่งเราก็คิดว่า เฮ้ยถ้าถ้ากินแค่พารา เอากูกลับบ้านก็ได้
อืม
และกินยา
อืม
คือการที่เรามาโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยเรา เราอยาก รู้ว่ามันเป็นอะไรเพราะเรากังวลมากอะ
อืม
เราถึงเลือกเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยแต่ด้วย ด้วยเวลาด้วย
ด้วยอ่า
เขาเรียก
องค์ประกอบทั้งหมดเวลานั้นน่ะ
เออองค์การทั้งหมดอ่ะมันมันมัน
มันมันได้แค่ตรงนั้นแหละ
ไม่ได้ใช่ใช่
เออ
มันก็กลายเป็นกังวลหมดแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมเขาให้แค่นี้วะก็เลยอะไรคิดตอนนั้นเราข้ามไป
อืม
พอกำลังจะลุกอ่ะ มันแป๊บแบบ
อืม
ลุกไม่ได้เลยต
อื้ม
องบอกทุกคนค่อยๆวางลงวางลงก็นอนแล้วบอกตอนแรกจะกินยาเลยบอกหมอฉีดเลย
อืม อืม
ก็ฉีดเข้าไปแล้วก็นอนนอนอยู่ประมาณสิบห้านาทีก็ถามยาออกฤทธิ์ยัง
อืม อืม
เราก็พยายามลุกก็ยังลุกไม่ได้
อืม
ลุกไม่ได้เลย ทีนี้ใจฝ่อแล้ว
อืม
พอพอใจฝ่อโหเราเราคิดไปต่างๆนานาเลยว่าถ้าโหถ้าเรานอนติดเตียงมันจะเป็นยังไงวะ
อืม
พอดีเรามีรุ่นพี่ที่เคยเป็นกระดูกทับเส้นพอพอพูดคำเนี้ย
อืม
เรานึกถึงรุ่นพี่ที่เล่นดนตรีเหมือนกันเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้น
อืม
ผมนอนเป็นผักอยู่ห้าเดือนอะ
อืม
แล้วแล้วคิดดูดิอายุเราแค่เนี้ยถ้าต้องนอนห้าเดือนโดยที่แบบตอนนี้มันก็มีนู่นมีนั่นทำนี่เยอะมี passion มี
อืม อืม
อยากสิ่งที่อยากทำเยอะแบบโอ้โหมันจิตตกไปหมดเลยอะ
อืม
เออ มันก็ สุดท้ายต้องฉีดยาแล้วก็พักอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็แล้วก็มาที่รถสภาพอย่างที่เพิ่งเห็นอะ
อ่า
กว่าจะขึ้นรถได้คือมันเอี้ยวตัวไม่ได้เลย
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมเอาตัวตัดเข้ารถนี่คือเป็นเรื่องที่ยากมากอะตอนนั้นอะ
ใช่ล่วงล่วงประมาณสองสามรอบกว่าจะขึ้นบนบนรถได้อะ
เออ แล้วก็บุรุษพยาบาลนี่ถ้าไม่ติดเพื่อนนี่จะลงไปต่อยเหมือนกันเขาบอกอ้วนเกิน
เออ เออไอ้เหี้ย
อืม ปาก
แม่ง
บุรุษพูดไม่ใช่กู
เหี้ย
กูเล่าให้ฟังเฉยๆเออเฮ้ยอย่างที่กูได้ยินมาจริง
กูว่าความในใจมึงอะ เออ นั่นแหละแล้วก็
ระหว่างลงจากเตียงก็ ลงจากเตียงไปขึ้นรถเลย
อืม
ก็ที่เก่งแบบพี่อ่ะโอ้โหกว่ากว่าจะกว่าจะหาเหลี่ยมได้แต่มันก็ต้องพยายามแล้วเขาไล่แล้วอ่ะ
อืม
เออแต่ มันมันมันด้วยความเป็นเป็นเตียงฉุกเฉินเพราะว่าเขาต้องวนกันใช้หรือเปล่าวะ
ก็มีส่วน
คือแต่แต่รู้สึกว่ามันมันไม่ไหวจริงๆคือคือด้วยความเราเป็นผู้ชายนะแต่เราเอ่ยปากว่ามันไม่ไหวเนี่ยมันมันหนักมาก
อืม ใช่
เออเราเป็นคนที่อดทนเราก็ว่าเราเป็นคนอดทนคนหนึ่งนะแต่วันนั้นมันปวดแบบ แล้วก็เลยกลับอาจนสุดท้ายขึ้นรถได้กลับมาถึงบ้านเหมือนคนทั่วๆไปที่ทำเราก็ search
อ่า
YouTube หรือ Google
Google
ว่าเราเป็นอะไร
ใช่สิ่ง
มันก็ขึ้นขึ้นมาเป็นพวกกระดูก
มึงกำลังจะตาย
จะไม่ยังไม่ตาย
<laughs> โอเค
มันก็เป็นพวกกระดูกทับเส้น
อืม
ความวิธีการรักษา
อ่า
มันก็จากน้อยไปเบากินยาจนผ่า
อืม
มันมีแต่เรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยพอเป็นกระดูกทับเส้น
อ่า
เอ๊ะหรือแล้วก็หรือมันจะมีอาการที่มันเราก็ว่าเราอายุน้อยมันจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เออหรือมันมีอีกอันหนึ่งคือปวดหลังเฉียบพลัน
อ่า
ปวดหลังเฉียบพลันเนี่ยมันมันน่าจะเป็นแบบกล้ามเนื้อที่มันแป๊บแล้วมันไปบวมทับเส้นประสาทอะไรเฉียบพลันที่มันยังไม่ถึงหมอนรองกระดูกเสื่อมออกมาทับเส้นอ่ะ
อ่า อ่า เหมือนมันมีอะไรอักเสบสักอย่างแล้วมันเกิดอาการแบบปุ๊บขึ้นมาพอดี
เออเออแล้วเราก็แบบเอ้ยหรือเราเป็นแค่นี้วะแต่มันก็ทรมานนะ
อืม
สองวันเนาะทำอะไรไม่ได้เลยเขามีท่าเบื้องต้นให้เช็คว่ากระดูกทับเส้นคือนอน นอนราบนะ
อืม อืม
แล้วก็ให้เพื่อนยกขา ว่ายกยกแล้วปวดมากไหมแต่ถ้าเป็นกระดูกทับเส้นอ่ะมันยกไม่ได้เลย
อืม อืม
เออคือแต่อันนี้ยกยกได้คืออยู่ก็ก็โอเคมันน่าจะเป็นแค่กล้ามเนื้อหลัง
อืม อ่า
อันนี้สันนิษฐานเองก่อน
อืม
ก็เลยนอนตื่นเช้ามาก็ เอ้ย พอลุกไปย้ายรถได้
อ่า
พอเดินแต่ก็ต้องเดินไม้ค้ำนะเดินไม้ค้ำแล้วก็ขยโยกเองอีกคือคือมันตึงมาจากเท้าซ้าย
ใช่ คือตอนแรกมึงจะให้กูย้ายรถให้แล้วกูเผลอหลับไปก่อนไง
เออ
แล้วพอกูรู้ตัวเนี่ยกูได้ยินเสียงรถแล้วอ้าวไอ้เฮียตัดไปไหนซะแล้วอ๋อย้ายรถ
เออ เออย้ายรถมันก็ต้องฝืนย้ายเพราะหน้าบ้านเรามันจอดไม่ได้ไง
อืม ใช่
ก็ย้ายตื่นมาเอ้ยมันเริ่มดีขึ้นก็เลยตอนแรกว่าเมื่อคืนน่ะตั้งใจว่าแปดโมง
อืม
ไปหาเลย
อืม
ย้ายสถานพยาบาลไอ
ใช่
เออ
เฮ้ยแต่ย้ายเร็วมากนะย้ายสะดวกมาก
ใช่ทุกวันนี้ทุกวันนี้เราทุกคนมีสิทธิ์สามสิบบาทนะเข้าโหลดแอปเลยสปสช
อืม
กรอกเลขบัตรประชาชนกรอกข้อมูล่เราปุ๊บ
ใช
เราก็สามารถย้ายสถานบริการที่ใกล้เรา
ใช่เอาใกล้ที่สุดของตัดนี่ ห้าร้อยเมตรเองมั้งจากบ้านเออสี่ร้อยเมตรจากบ้าน
สี่ร้อย เออแล้วมันสะดวกตรงที่ว่าพอเราลงทะเบียนปุ๊บมันจะขึ้นเลยสถานบริการใกล้เรามีอะไรบ้าง
ใช่
อันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยว่าทุกคนมีสิทธิ์รักษาพยาบาลสามสิบบาท
อืม
ก็สามารถใช้ในโทรศัพท์ง่ายๆเช็คเลยว่าเราเข้าตรงไหนใกล้ที่สุด
อืม
เออแล้วก็แล้วก็ย้าย
นี่ นี่ก็ลูกค้าหลักสามสิบบาทอยู่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
เออ
อืม
อ่ะ แล้วก็นอนก่อนกินยาแล้วนอนต่อตอนตกบ่ายแล้วก็ไปหาหมอ
อืม
ก็หมอก็วิเคราะห์ตรวจจับดูเส้นเส้นจับแขนยกขาทำท่านู่นนี่นั่น
อืม
ก็ยังไม่เป็นกระดูกทับเส้นหมอบอกโอเคอาจจะเป็นแค่กล้ามเนื้อปวดหลังปวดปวดหลังเฉียบพลัน
อืม อ่าปวดหลังเฉียบพลัน
เฉียบพลันซึ่ง <coughs> มามันมาโดยผิดจังหวะด้วยว่ากล้ามเนื้อหลังเราไม่แข็งแรง
อืม
แล้วก็จากการออฟฟิศซินโดรมที่มัน
ใช
เรานั่ง่ทำคอมทำอะไรนานๆ
อืม
ก็น่ะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ทำงานหน้าคอมนานๆอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆนานๆเงี้ย
อืม ใช่
มันต้องคือจริงๆเขาเตือนตลอดแหละว่านั่งสองชั่วโมงลุก
อืม
หนึ่งชั่วโมงลุก
ก็ สมัยนี้เขาถึงมีไอ้โต๊ะทำงานที่มันกดแล้วมันยืนขึ้นมาได้ไง
อ่ะ
อ่าเพราะฝรั่งมันยืนทำงานเว้ยเขาบอกว่ามันดีต่อสุขภาพมากกว่า
อ๋อ อ่า
อ่ามึงต้องเริ่มหัดยืนทำงานบ้างละ
ไม่ว่ะขอนั่งเลยเด้อ
เออ เออ
แต่ว่าจะพยายามดูแลก็มันมันมันมีแง่คิดแง่หนึ่งคือคือพอเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยเราจะพอเราอยู่ในช่วงแบบสามสิบสี่สิบเนี่ยมันเป็นช่วงสร้างชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ๆแม่งแบบเหมือน
อืม
dark ว่าแบบเฮ้ยไอ้ที่ถ้าเรามีฝันอยู่อะแต่ร่างกายเราแม่ง
อืม อ่าร่างกายมันไม่เอื้อมหน่วย
เออมันไม่เอื้ออำนวยอะแม่งฝันเราแม่งก็เป็นแค่ตอนเราหลับแล้วก็ตื่นมาเฉยๆเลยนะ
อืม
ก็เลยแบบเชื่อไม่ได้แล้วต้องต้อง
อืม
ถ่ายแล้วก็ต้องดูแลตัวเองต้องต้องเริ่มใส่ใจแล้วเรื่องที่นงที่นั่งที่นอนการนั่งที่เดิมนาน
ใช่ ก็ อืมใช่อย่างมึงก็ต้องใส่ใจเรื่องการแบบ position ในการใช้ร่างกายการใช้กล้ามเนื้อ
ๆอืม
อย่างกูก็จะเป็นเรื่องกิน
อ่า
ใช่เพราะว่านี่เบาหวาน
อ่า
เบาหวานกำเนิดเลยจ้า
เขาเรียกว่าหวานกรรมพันธุ์
ใช่เบาหวานประเภทหนึ่ง
อืม
คือเป็นเบาหวานโดยกำเนิดก็ใช้ก็ยังดีมีสิทธิ์สามสิบบาทใช้ประหยัดตังค์ได้หน่อย
อืม
แต่ก็โอเคก็ต้องมานั่งดูแลตัวเองกันนิดนึง
อ่ะงี้งั้นฝากหน่อยว่า
อืม
สำหรับคนที่ไม่เป็นยังไม่เป็นเบาหวานเนี่ย
อืม
ดูแลตัวเองเรื่องอะไรบ้าง
อันดับแรกเลยนะถ้าคนเอเชียคนไทยนี่แหละปัญหาแรกเลยกินข้าวเยอะ
อืม
ปัญหาโลกแตกเลยคือเรากินข้าวเยอะข้าวอ่ะสองทัพพีแค่นั้นแหละครับมื้อหนึ่งอ่ะไอ้ข้าวถ้วยหนึ่งอ่ะข้าวถ้วยถ้วยหนึ่งนั่นอ่ะพอแล้วมื้อหนึ่งแต่ทำได้ไหมล่ะกูยังทำไม่ได้เลย
โอ้โห มันต้องกำมังหนึ่งอ่ะ
เออมันต้องแบบอิ่มอ่ะ
เออ
นั่นแหละมันก็เป็นยังเป็นเรื่องยากอยู่แล้วจริงๆอ่ะหลักๆเลยอ่ะก็คือกินถ้าถ้าเกิดว่าคุมข้าวไม่ได้ก็ต้องตัดหวานต้องแลกกัน
อืม
ต้องแลกกันเลยถ้ากินหวานเยอะก็ต้องตัดข้าว
ก็จริงๆอาจจะเริ่มจากการลดหวานก่อน
ใช่ลดหวานน่าจะง่ายที่สุดลดของหวานนั่นคือง่ายที่สุดก่อนเลย
เพราะข้าวนี่มันให้พลังงานให้เราใช้ชีวิตประจำวันไปก่อน
ใช่แต่แค่บางทีเราจะใช้เราจะเอาพลังงานเข้ามาเกินกว่าใช้ไง
อ่า
เอออันนี้ก็ต้องห่วงกันนิดนึง อืม
ก็เบาหวานก็สำหรับคนไม่เป็นก็ดูเรื่องอาหารการกิน
ใช่
ก็ต้องระมัดระวัง
ระมัดระวังนิดนึงกินแค่พออิ่มอ่ะ
อืม อืมสุดท้ายมันใกล้ตัวมากนะเบาหวานออฟฟิศซินโดรม
ใช่ อืม
มีอะไรอีกอะที่ต้องระวัง
ความดันก็มีกับความดันก็กินเค็ม
ความดันกินเค็ม
อย่างเราประหยัดเรากินมาม่าอย่างเงี้ย
ในโซเดียมทั้งนั้นเลย
โซเดียมล้วนๆ
อืม
แม้กระทั่งอย่างช่วงนี้มึงกับกูกินไอ้พวกน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลอ่ะ
อืม
มันก็ยังมีโซเดียมอยู่นะ
อืม
เออมันยังเหลือโซเดียมอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละก็ยอมบ้างอ่ะไม่วัดไม่งั้นไม่ไหวเหมือนกัน
อืม เออ
อืม
ก็ชีวิตมัน แข็งแรงแต่ไม่มีความสุขก็
อ่า
ก็มันมันมันคือการต้อง balance
ใช่
balance กันแต่ว่าสำคัญเลยต้องออกกำลังกาย
อืมออกกำลังกายช่วยได้ทุกอย่างนะ
อันเนี้ย อันนี้เออเราก็ไม่ไม่คิดนะเพราะตอนเด็กๆเราเตะบอลอะไรกันอยู่แล้วแต่พอโตขึ้นมัน มันทำงานนั่งโต๊ะนั่งอะไรนานๆอิริยาบถเดิมนานๆเนี่ยมัน
อืม ทุกวันนี้เตะบอลไม่ได้เตะจริงอะเตะในจอย
เออ
วินนิ่งไม่สาดเออแล้วเราก็นิ่ง
อ่าเราก็นิ่ง นิ่งเลย
เลย อืม
<laughs> เออ งั้นนี่ก็ฝากฝากไว้ดูแล สุขภาพร่างกายด้วยทุกคน
ใช่
ก็ เดี๋ยวถ้ามี อะไรเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ก็เดี๋ยวมาคุยกันในแพร่มอีก
อืม
ก็วันนี้แค่นี้ก่อนครับ
จะเออ